สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์
รายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มาแล้วอยู่เหมือนเดิม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ นะ มาครับกดแชร์ออกไป นะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้นะขอรับ กดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ คำว่า 9,999 แชร์นี่ต้องแชร์ออกไปให้ครบนะครับ เพราะถ้าไม่ครบนี่ถึงขั้นในนี่นะครับนะ
จูดจูดเหรอ
โดนด่านะครับนะ
ใครด่า
ฮะ
ลูกดวงด่า <laughs> ต้องแชร์ออกไปนะคะ เพียงคนละ 9,999 แชร์
9,999 แชร์
จริงๆแชร์เดียวก็หรูแล้วค่ะ ขอให้มันมีคำว่าผู้แชร์ขึ้น แล้วก็มีผู้แชร์ขึ้นแล้วถามมาได้นะคะ คนละหนึ่งคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่น
ชื่อเล่น
คำถามค่ะ
คำถาม มาครับเข้ามากันได้
เฮ้อ มายัง
เร็วครับคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ให้ครอบคลุมระยะเวลา 3 วันนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันแน่นอน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ ดูไพ่ยิปซีข้างหน้านี้นะคะ เรื่องการงานการเงินความรัก โชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ส่วนตัวข้างหลังบ้านนะคะ ข้างหลังดูส่วนตัวมีค่าครู ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ข้างหน้านี้ไม่ดูพลังจิตไม่ดูตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ อ่ะ ยืนยันนะอีกครั้งนะคะไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ ดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ
กดแชร์ออกไป เร็ว เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ บอกว่าเร็ว
ทำไมทำให้โอ้กินน้ำยี่ห้อคนละยี่ห้อท็อปอะ
ก็นี่มันอยู่ใกล้ไง แล้วมันมีจำนวนได้เยอะ แล้วมันหอบมาง่าย อันนี้เขาค่อยๆหอบมาทีละนิดละนิดไง ถ้าอยากกินดีๆก็บอกแค่นั้นจะได้ไปซื้อมาให้ เอาดีๆเลย
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้มันได้มาตรฐานแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่ กดแชร์ออกไปเซ เร็ว บอกให้รีบแชร์ออกไป
มาดูแต่ไม่ถาม
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15นะตามนี้ครับนะดูจะตอบได้ตอนที่มีคำว่าสดอย่างเดียวนะครับนะได้ที่ Facebook นะครับนะ อาจารย์ท็อปน้ำเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะ มากันได้ครับกดแชร์ออกไป นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น
ชื่อเล่น
และตามด้วยคำถาม
คำถาม
นะเข้ามากันได้ครับ ในรายการของเราในรอบนี้ มาครับ กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์ มาแล้ว
ฟ้าการเรียนในเทอมนี้จะดีอย่างที่หวังไหมคะ ดู3 วัน
ดูแค่3 วัน
3วันนี้ต้องเรียนหนักอยู่นะคะ
ต้องอ่านให้เยอะอะ
เรียนหนัก
รู้ไหมว่าวิธีอ่านให้เยอะอ่านยังไง
เรียนหนักอะดีรู้ป่ะ เพราะว่ามันจะได้เหมือนแบบเอาใจใส่นะ
คือต้องเรียนพิเศษเสริมเยอะๆ เวลาเรียนพิเศษเสริมเยอะๆ ต้องถามอาจารย์โอ้ผู้มีประสบการณ์
จริงๆเรียนพิเศษไม่ต้องเยอะหรอก เอาแค่ว่าวิชาที่เราไม่เข้าใจและวิชาที่เราอ่อนก็พอ
เวลาเรียนน่ะ อาจารย์จะบอกให้วิธีการเรียนที่ดีที่สุด อ่านแล้วพยายามจดเอาหัวใจที่เราคิดว่าเป็นหัวใจจริงๆอ่ะ นะ อย่างเช่นว่า
ค่ะ
สัตว์ประเภทไหนที่โคลนนิ่ง สำเร็จเป็นอันดับแรกของโลก
เอาที่อาจารย์เขาเน้นๆน่ะพูดบ่อยๆอ่ะเขาอาจจะออกก็ได้
ท่านอาจารย์โอ้ ผู้ออกข้อสอบประจำไหนกล่าวสิ
ไม่ใช่อาจารย์โอแค่แนะนำเพราะว่าบางทีนะ เราไม่รู้เราเรียนระดับไหนนะเนี่ยแต่ว่า คือเขาบอกว่าเวลาเราเข้ามหาลัยอ่ะ
ต้องอ่านเองอ่ะ
เราก็ต้องเราไม่ใช่เราก็ต้องไปเรียนพิเศษเพราะว่าแค่ในตำรานั่นน่ะ บางทีอ่ะ
มันไม่ครอบคลุมอะ
บางทีที่เก่งๆมาจากต่างจังหวัดเลยอะนะที่ไม่ได้เรียนพิเศษอ่ะ จะแพ้คนในกรุงเทพเพราะคนกรุงเทพเรียนพิเศษ
เออ
เขาบอกว่าเก่งขนาดไหนก็ตามนะไม่เคยได้รู้เรื่องในที่การเรียนพิเศษเขาอะ เพราะว่าในบทเรียนน่ะมันไม่มีในข้อสอบอะ เอาจริงเป็นอย่างนี้มานานแล้วแหละ
อย่างที่ตายภายในบทที่ อะไรนะ โคลนนิ่งสำเร็จสัตว์ประเภทแรกของโลกคือแกะ ชื่อว่าแกะพอลลี่มี1คู่ แต่ว่าพอโคลนนิ่งมาแล้วมีอายุแค่เพียง6เดือนก็ตายลง อันนี้คือ ผิดธรรมชาติเลยต้องตาย อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์โออยากจะสอนทุกคนว่า
ก็ถ้าอ่อนวิชาไหนก็ไปเรียนพิเศษวิชานั้นละค่ะนะ
และท่านอาจารย์โอจะบอกเทคนิคสูงสุดให้
แต่มาแล้ว เทคนิคอะไรอ่ะ
อ้าวเทคนิคคือคุณต้องอ่าน ถ้าคุณไม่อ่านก็ไม่รู้เรื่อง
อ่ะใช่
เอาแค่นี้
ต้องอ่านแล้วก็ต้องเอามาเขียนด้วยนะให้มันจำได้
ต้องอ่าน มา
แชร์แล้วค่ะเกรด39เรื่องงานเสริมค่ะตอนนี้นิ่งค่ะ
คือมันเหมือนจะต้องไปเริ่มหาอะไรใหม่ๆทำมากกว่า
อืม เหมือนคุณต้องเริ่มงานใหม่นะคะแล้วไปได้ดีด้วย
นะ มันนิ่งไปหมดอะตอนเนี้ยนะ ท่านอาจารย์โอจะบอกเทคนิคที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนได้
เออหรือว่าคุณจะไปเข้าคอร์สอะไรเสริมก็ได้นะหาวิชาความรู้เพิ่มเติมแบบว่าเป็นสายอาชีพอะค่ะ
นะ ท่านอาจารย์
ทางออนไลน์ทางอะไรก็ว่าไปนะอันนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แบบเด็กถือไม้เท้ามันหมายถึงการอบรมอะ คอร์สสั้นๆเราแบบเป็นวิชาชีพแบบเอาไปทำงานจริงได้อะค่ะ ลองซุ่มเรียนดูนะ
อืม
คือถ้างานมันนิ่งอ่ะ ก็หาความรู้เพิ่มมา
ท่านอาจารย์โอ้แนะนำวิชาการที่ถูกต้องที่สุดให้ทุกคนฟังแล้ว
ไม่รู้ที่เป็นดวงเขาจะได้อบรม
เนี่ยเผาวอดวายครับท่านเผา ต่อสู้ครับท่านนะ
นี่ลงไม้ปทุมธานี
โจมตี อ๋อปทุมธานีอ๋อนึกว่าต่อสู้กันนะอ๋อ
นี่ไงลงไม้ไงนี่ไง
นึกว่าต่อสู้กันวันนี้เป็นวันไอ้นี่เขาเรียกวันต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาณาจักร <laughs> ฮะ วันนี้ <laughs> วันต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาณาจักรครับท่านนะเนี่ยดูเนี่ยเลยจนก็คำ
ขอบคุณค่ะ
นะ กดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ 9,000 ดูนี่ นึกเดินแล้วนึกเดินแล้ว กดแชร์ออกไป
ไหนดูเลยเขาว่าไง
มา ดูเวลาก่อนนะ ว่าตอนนี้กี่นาทีแล้ว
10 22
ไปแล้วนะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการทุกรอบท่านอาจารย์โอก็จะไปเป็นประธานที่อีกรายการหนึ่ง
ยิปซีโอสิริกร